สวัสดีครับ ผมธนภพ มหาดไทย ผู้นำและที่ปรึกษาพัฒนาธุรกิจส่วนสมาชิก บริษัท PolyHERB Network ในโอกาสครบรอบ 12 ปี บริษัท PolyHERB Network ขอให้คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่พนักงาน ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง บริหารการเติบโตของบริษัท PolyHERB ให้ยิ่งใหญ่มั่นคง และก็ขอให้นักธุรกิจทุกๆท่าน ประสบความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใด ขอให้ประสบความสำเร็จในปีที่ 12 ของบริษัท PolyHERB Network ครับ และในครั้งนี้มีกิจกรรมมากมายเฉลิมฉลองงาน ไม่ว่าจะเป็นการลุ้นรับรางวัล กิจกรรมเซอร์ไพรส์พิเศษสุด และมากกว่านั้นครับ ลุ้นรางวัลพิเศษจำนวนมากมายที่ทาง PolyHERB จัดเตรียมให้ ก็ขออยากให้ทุกท่านนะครับ เชิญชวนทุกท่านวันที่ 24 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ เรามาเฉลิมฉลองร่วมกันครบรอบ 12 ปี บริษัท PolyHERB Network ครับ